สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานสระสวยๆนะคะ บ้านคุณกิ๊ฟค่ะ อันนี้นะคะเป็นสระสกิมเมอร์ขนาด 8x2 นะคะสระนี้ ความพิเศษของสระนี้นะคะ เป็นปูด้วยกระเบื้องนะคะ เพชรโบการ์ดค่ะ เห็นไหม สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้กระเบื้องแบบนี้ติดต่อเราได้นะคะ แจ้งความประสงค์บอกเราได้เลยว่าอยากได้กระเบื้องแบบนี้ เพชรโบการ์ดค่ะ เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูสิคะโอ้ยสระน้ำใสปิ๊งเลยนะคะ น้ำสีฟ้าด้วย เป็นทางเลือกนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นกระเบื้องทางเลือกอีกตัวหนึ่งให้ลูกค้าเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นางเอกของเรานะคะ หัวนวดจากุชชี่ค่ะ หัวนวดจากุชชี่แรงๆนะคะ โอ้ยฟินมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณกิฟต์มากนะคะ ที่ให้เราได้ทำสระว่ายน้ำสวยๆไว้ให้ในบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดยังไม่ได้ติดต่อเรานะคะ ทักมาคุยกับเราก่อนได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ อยากได้สระทรงไหนกระเบื้องแบบไหนแจ้งเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆบ้านคุณกิฟต์ค่ะ สวัสดีค่ะ